ค่ะสวัสดีเจ้าวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์จิ้นหมูเกลือแม่อนงค์เนาะที่หมู่3บ้านแม่ก๊ะใต้ตำบลตลาดใหญ่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาเนื้อหมูนะครับเราจะใช้ส่วนสะโพกนะครับผมถุงละ10 กิโล20 ถุงนะครับทั้งหมดนี้จะมีอยู่200 โลนะครับ จะใช้ส่วนสะโพกอย่างเดียวเลยนะครับผม เป็นเนื้อหมูสดๆนะครับจากฟาร์มนะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อหมูมาแล้วนะครับผมเราก็เอามาล้างก่อนนะครับล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเอามาหั่นแล้วก็จะเอามาฟิตไว้ในตู้ เย็นเป็นเวลา1 คืนนะครับเพื่อให้หมูมันเซ็ตตัวก่อนถึงจะเอาไปสไลด์ได้นะครับ หลังจากที่เราฟิตมาเป็นเวลา1 คืนนะครับเนื้อหมูก็จะเซ็ตตัวแข็งเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะก็คือ จะเป็นแบบ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ตรงในเนาะไม่ได้แข็งเกินแล้วก็ไม่ได้นุ่มเกินไปเพื่อที่จะเอามาเข้าเครื่องสไลด์ก็3 มิลนะครับความหนา ลองมาดูกันครับ เนื้อหมูก็จะออกมาเป็นลักษณะแผ่นแบบนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของ จิ้นเกลือหรือว่าหมูเกลือหรือว่าที่บ้านเฮาฮ้องกันว่าจิ้นแดงจิ้นแห้งนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ก็ที่ผมทำนี่นะครับที่เป็นของดีของตำบลตลาดใหญ่ของเรานี่ก็จะเป็น จิ้นหมูเกลือนะครับทำมาจากจิ้นหมูนะครับ จิ้นเนี่ย ภาษาเหนือเนี่ย จะฮ้องกำนำหน้าของคำว่าเนื้อเนาะ จิ้นหมูเนี่ย คำนำหน้าของจิ้นเนี่ยก็คือจะมีทั้งจิ้นหมูจิ้นไก่จิ้นควายจิ้นงัว ทุกอย่างนะครับเนาะเพื่อนจะฮ้องคำว่าเป็นจิ้นหมดเลย ประวัติความเป็นมาของจิ้นหมูหรือว่าจิ้นแห้งสมัยแต่ก่อนเนี่ย ก็เริ่มทีเนี่ย ได้ไอเดียหรือว่าเคยเห็นวิมอนของผมเนาะเปิ้นทำ ก็คือเปิ้นเวลาเปิ้นไปซื้อจิ้นมาเนี่ยไปซื้อจิ้นต่ำในการได้อย่างมาแต่ก่อนเนี่ยคนสมัยแต่ก่อนจะบ่มีตู้เย็นนะครับ ก็เลยวิมอนผมเนี่ย ก็จะเอามาแล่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 นะครับแล้วก็จะเอามาตากไว้ข้างบนเตาฮังโล่นะครับ แล้วก็ จะโดยจะใช้เลือดนะครับเลือดหมูสดแล้วก็เกลือในการหมักเพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็ ความสุกของจิ้นหมูเกลือเนี่ยเราจะอบด้วยไม้ลำไยนะครับความสุกของมันเนี่ยจะสุกอยู่ที่ 80% เนาะ จิ้นหมูเกลือเนี่ยก็คือจะเอาไปทำอาหารได้หลายแบบ จะเอาไปแกงจะเอาไปนึ่งจะเอาไปทอดหรือว่าเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ จิ้นเกลือทำได้หลายแบบนะครับจะเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปทอดก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะสาธิตการนึ่งนะครับ การนึ่งของจิ้นเกลือเนี่ยเราจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับน้ำ ตั้งหม้อนึ่งรอน้ำมันเดือดก็นึ่งอยู่ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ หลังจากนี้ก็รับประทานได้เลย ถ้านึ่งเมินเกินไปเนี่ยมันจะแข็งครับเนื้อหมูเนี่ยเวลานึ่งเนี่ยต้องนึ่งกำเดียวเพราะว่าความสุกของมันใน 80% แล้ว หลังจากที่เรานึ่ง 3 นาทีแล้วนะครับจิ้นหมูเกลือจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พร้อมรับประทานนะครับ ไม่ต้องนึ่งเมินครับผมแค่ 2-3 นาทีจะนุ่มแล้วก็อร่อยรสชาติหอมกลมกล่อมนะครับมีกลิ่นของการ ลมควันนิดๆนะครับเราลมควันด้วยไม้มะม่วง แล้วก็ไม้ลำไย ของบ้านเฮาเนาะ
มาชิมได้เลยค่ะ
นี่ผมนึ่ง
นึ่งเขาจะเปิดดีนะ
ครับผม
วันหนึ่งเลยนะ
แล้วไงคุณพรนี่คุณพรชิม อ๋อนึ่งเปื่อย
นึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนึ่งนี่
ใส่หม้อหุงข้าวสำเร็จ
นึ่งเมินนะครับนึ่ง 2-3 นาทีพอ
หุงข้าวเนี่ยหุงข้าวใกล้สุกเลย
ชอบไก่ทอดมากกว่านะ
ถ้าเราเอาเข้าไปใส่ในหม้อใน
บอกว่านึ่งอร่อยขนาดนี้
หม้อหุงข้าวอ่ะ
นึ่งสุดยอดค่ะ
ลูก
ลำขนาดเลยเจ้า
ค่ะ เดี๋ยวหื้ออ้ายฝากช่องทางก๋านจัดจำหน่ายได้เลยเจ้า
ครับผม หมูเกลือแม่อนงค์นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ มีอยู่2ช่องทางนะครับเนาะ ช่องทางที่1ก็คือเพจหมูเกลือแม่อนงค์นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมจะชื่อว่าจิ้นหมูเกลือแม่อนงค์ดอยสะเก็ดนะครับ ช่องทางที่2ก็คือสามารถเข้ามาซื้อได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยจะจัดจำหน่ายอยู่กิโลกรัมละ450 บาทนะครับ ถ้าเป็นราคาส่งแม่ค้าแม่ขายหรือว่าจะเอารับต่อไปขายเนี่ยผมก็จะมีราคาส่งให้คือ5กิโลขึ้นไป370 บาทนะครับ